ค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวอีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นเอ่อ Her Hair Serum ขวดนี้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เลย เห็นไหมคะ ขวดแดงๆแหมวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มาหน้าสดเพราะว่าสระผมเพิ่งเสร็จค่ะ แล้วก็ให้ดูผลลัพธ์ค่ะ ไม่ไม่รู้จะเห็นกันไหมมันจะเป็นผมแบบขึ้นชี้ๆอะค่ะ เต็มเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เต็มเลยเป็นลูกผมขึ้นเพราะว่าตัวเองเป็นคนแสกล้านตรงนี้ แล้วก็จะบอกวิธีใช้แบบนี้ค่ะว่า เราไม่ต้องใช้เยอะนะ ลูกค้าทุกคนคะ อันนี้แอดมินทำให้ดูนะ เห็นไหมคะ อุ้ยหยดแค่นี้เสียดายหยดแค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่แบบนี้ค่ะ ถ้ามันไม่เหนียวนะทุกคนต้องบอกว่าเขาเข้มข้นค่ะ เพราะของของเติ้ลนะมีปัญหาตรงนี้ เติ้ลก็เลยเน้นใช้ตรงนี้ที่ที่เดียวแบบเยอะหน่อย ซึ่งเอาจริงๆมันแค่แตะๆนะ แตะๆให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมีน้ำโดนหนังศีรษะตรงนี้แล้วแล้วก็นวดๆส่วนคนที่เป็นเยอะอะค่ะ ก็อาจจะใช้ในปริมาณเยอะหน่อย แล้วก็เติ้ลอาจจะมีผมหงอกบ้างเนี่ย ก็ใช้ตามนี้เลยค่ะ ทุกคน ใช้แบบนี้เลย แตะให้ทั่วสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาหนัก ใช้แตะแตะบีบนิดๆอย่าบีบเยอะค่ะ เล็กๆเล็กๆพอค่ะ เหมือนกันเนี่ยใช้เพราะเติ้ลก็จะมีตรงนี้เหมือนกันเนี่ยที่มันแสกล้าน เราไม่บีบหมดนี่นะ ถ้าบีบหมดเนี่ยแน่นอนค่ะ ลูกค้าจะเจอคำว่าเหนียว เพราะว่ามันจะซึมไม่ทั่ว แล้วมันก็จะไปกองอยู่บนเส้นผม เพราะว่าเซรั่มของเราอะเข้มข้นจริงๆ เพราะของเราไม่ใช่สเปรย์หัวน้ำนะ ทาทาแค่แบบให้รู้สึกว่าเอ้ยน้ำเซรั่มมันเลอะหนังศีรษะมันโดนหนังศีรษะอะค่ะแล้วใช้เติ้ลก็จะมีปัญหาตามตรงนี้แหละเนี่ยเติ้ลก็จะใช้แบบนี้แล้วก็ข้างหลังๆอย่างเงี้ยค่ะ แตะๆเลย คือถ้าเอาตรงๆว่าถ้ามันจะมีความเหนอะหนะบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกติของความเข้มข้นของเซรั่มนะคะ ใช้อย่างนี้เลยค่ะ หยดเล็กๆ แค่นี้ ตึ๊บเสร็จแล้ว แค่นี้จริงๆค่ะ แล้วต้นก็ใส่แบบนี้ทุกวันเหมือนกันเช้าเย็นเช้าเย็น ไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวเพราะว่าถึงเวลา เดี๋ยวมันก็จะซึมแห้งไปตามหนังหัวก็ใช้แบบนี้ค่ะ ทุกวัน โอเคนะคะ แล้วก็นี่เหมือนเดิมค่ะรูดให้ดู ผมไม่ร่วงติดมือนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีนะ อันนี้ confirm นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองที่ทำให้ลูกค้าในเพจดูแล้วค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนบอกว่าใช้แล้วมันเหนียวอ่ะมันมันเหนอะหนะขออนุญาตพูดแบบนี้เนาะของเราเข้มข้นอย่าใช้เยอะใช้นิดเดียวค่ะ ใช้ตามคลิปที่บอกเลย ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วเราก็เขาเรียกว่าขายเซรั่มด้วยเขาเรียกว่าความจริงใจเพราะตัวเองเป็นคนใช้แล้วเห็นผลก็อยากให้ทุกคนได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน ไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบ